ดร.พงศักดิ์ ตั้งวานิชกพงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ประธานในพิธีปิดการแข่งขันกีฬาอำเภอกระนวนต้านภัยยาเสพติด ในวันนี้ครับ กระผมในนามตัวแทนของคณะกรรมการจัดการแข่งขัน รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ท่านได้ให้เกียรติ มาเป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขันในครั้งนี้ โดยการแข่งขันกีฬา อำเภอกระนวนต้านภัยยาเสพติดครั้งที่ 2 ในครั้งนี้มี นักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 9 ตำบล 10 ท้องถิ่น เริ่มการแข่งขันมาตั้งแต่วันที่ 22 พฤศจิกายน จนถึงวันนี้ 13 ธันวาคม และบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอกราบเรียนเชิญท่าน นายกองค์การบริหารส่วน จังหวัดขอนแก่นท่านดร.พงศักดิ์ ตั้งวานิชกพงศ์กล่าวให้โอวาทและกล่าวปิดการแข่งขันกีฬาอำเภอกระนวนต้านภัยยาเสพติดครั้งที่ 2 ในลำดับต่อไปครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของการจัดการแข่งขันอำเภอกระนวนครับต้านยาเสพติด นะครับซึ่งถือว่าประสบผลสำเร็จได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากนะครับในการจัดการแข่งขันกีฬา กระนวนครับต้านยาเสพติดในวันนี้ก็อยากเรียนว่าการกีฬานั้นเป็นเรื่องสำคัญที่รัฐบาลได้ประกาศเป็นวาระแห่งชาติ จนรัฐบาลได้ตั้งกระทรวงการท่องเที่ยวและการกีฬาขึ้นมา ถือว่าการกีฬานั้นเป็นการพัฒนาคนคนพัฒนาประเทศชาติการกีฬานั้นเป็นภูมิคุ้มกันอย่างหนึ่งที่จะให้เยาวชนของเราไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับก็อยากกราบเรียนว่าก็ขอให้ลูกๆและหลานทุกคนได้ตั้งใจเล่นนะครับเพราะฉะนั้นการแข่งขันในครั้งนี้นะครับชัยชนะ เราไม่ได้ถือว่าเป็นความสำคัญเราถือว่ามิตรภาพเหนือกว่าคำว่าชัยชนะวันนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วผมขอปิดการแข่งขันกีฬาอำเภอกระนวนครับต้านยาเสพติดครั้งที่ 2 ณ บัดนี้ครับสวัสดีครับ